สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาเดินดู รถแบคโฮอยู่ที่คลอง5นะครับของเสียบุญตานะครับหรือว่า WANNALAK tractor นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชีวิตครับชีวิต
วิทย์เดี๋ยวให้พี่วิทย์พาดูนะครับว่า รถแต่ละคันนี้เอามานี่คือ ทำอะไรบ้าง
ใช่ครับทำอะไรบ้าง
ใช่ไหม อย่างคันนี้รุ่นไหนครับพี่
อันนี้ Super X พี่
คันนี้ Super X
ใช่ครับ
Super X
กลางก็เป็น Super X สามคันนี้จะเป็น Super X หมดเลยพี่
อ๋อ สามคันเนี่ยนะ
ครับผม
คันนี้คือไม่ได้ทำสี
ไม่ได้ทำสีเลยพี่เราก็ไปทำใช่ครับแล้วก็มีทำพวกเปลี่ยน
สีเดิมๆเลย
roller ทำกาดหน้ากาดกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เปลี่ยนพวก roller
ใช่ครับ
ช่วงล่างเก็บให้หมด
ใช่
แล้วก็ ที่ว่าบอกว่าอะไรนะแล้วแต่ลูกค้า
ใช่ครับ
อยากเก็บสีเก็บอะไรก็
ใช่ใช่ก็ต้องมาคุยกันหน้าร้านใช่ครับผม
อันนี้ก็คุยกันต่างหาก อ๋อ
แต่ว่าปุงกีนี่เราไล่แน่นหมดแล้วพี่เราเปลี่ยนพวกสลักพวกอะไรใหม่หมดเลยพี่สังเกตดูได้เลยสลัก
ปุ้งกงมุ้งกีนี่คือเก็บให้หมด
อ่า ใช่เราไล่แน่นหมดแล้วเหลือแค่สีอย่างเดียว
เรียบร้อยเลย อ๋อเหลือเก็บสีอย่างเดียว
อ่า รอลูกค้ามาอย่างเงี้ย จะให้ทำอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็คือ ครับอันนี้คือสภาพเดิมๆเลย
ใช่
แต่ละคัน
ภายในเราทำความสะอาดให้พี่แต่ว่ามีลูกค้าเขามาลองแล้วกระดาษมันจะรั่ว
อ๋อ
เรารื้อมาทุกชิ้นเลยนะครับเนี่ย
มีลูก เนี่ย
ใช่รื้อมาล้างแกะ
รื้อมาทุกชิ้นเลยเหรอ
แอร์ก็อยู่นี่เราทำให้ยังเรียบร้อยครับระบบไฟพร้อมทำงาน
ครับ พอจะรู้ไหมครับว่าแต่ละคันนี่ราคาเท่าไหร่
คันนี้1.55 ล้าน
คันนี้ล่ะพี่วิทย์
คันนี้1.55 ล้าน
คันนี้เท่าไหร่ครับ
คันนี้ยังไม่ทราบราคาเลยพี่
อ๋อยังไม่ทราบราคา
ใช่ครับแต่ Super X ก็อยู่ประมาณนี้ครับ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน
อ๋อ
1.65แค่นี้แหละอยู่เฉลี่ยประมาณนี้ครับ
ดูภายในครับ สะอาดดีครับภายใน พวกฟิล์มพวกอะไรนี่ก็คือเก็บ
เขาติดใหม่หมดเลยพี่
ติดใหม่หมดเลย
โอเคครับ
พวกฟิล์มนี่ติดใหม่หมดเลยนะครับ
ติดใหม่หมดเลย ที่ดูไฟพวกไฟเราเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกเลยนะครับไม่ได้นี่นะพี่เนี่ย
ดูครับ อ๋อไฟเนี่ยพวกไฟส่องสว่างนี่ใช่ไหม
อ่าครับเปลี่ยนใหม่ให้เลยพี่
นี่ครับเอกลักษณ์ของคลอง5ครับสังเกตดูสติกเกอร์ครับเห็นไหม จะมีคำว่า WANNALAK tractor นะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของทางอู่เลยนะครับ ถ้าเห็นรถแล้วก็รู้เลย นี่สภาพเดิมๆเลยนะครับ
ใช่เดิมๆเลยครับ
นี่ไม่ได้ยิงสีไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ แต่คันนี้ก็สวยนะ
สวยครับเฟรมหนาตึ๊บเลย
ครับ
เฟรมเป็นสนิมบางๆ
ครับคือลูกค้ามาดูสภาพนี้
ใช่ครับ
อยากให้ทำสีทำอะไรก็มีรายละเอียดอีก
แล้วก็ ค่อยว่า ใช่ครับผมก็มีค่าใช้จ่ายนิดๆน้อยๆครับก็ได้ค่าซีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อืม คันนี้เป็น Super X อันนี้ก็ Super X
ใช่ ใช่
เขาดูกันตรงไหนพี่วิทย์
Super X ก็ดูตรงนี้ได้เลยครับ
ดูตรงไหนครับ
แผ่นเพจนี่ครับ
แผ่นเพจ
ใช่ครับ เป็นสติกเกอร์ของ
อ๋อตรงนี้
แล้วก็ Super X จะไม่
ดูตรงนี้
มีตัวดาม frame
อ๋อ
จะไม่มีตัวสับ control
Super X จะไม่มีตัวดาม frame ตรงนี้
ใช่ครับผม
ตัวสับ control ก็ไม่มี
ใช่แล้วไม่
สับ control มันอยู่ตรงไหนครับ
สับ control ก็อยู่ตรงนี้ครับพี่แต่ว่าเป็น Super X จะไม่มี ถ้าเป็น XM ก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ สับ control จะอยู่ตรงนี้
ครับผม ใช่ครับ
คือ Super X ไม่มีเลย
ไม่มีครับผม
แล้วตอนนี้มี Super XM ไหม
มีครับ Super XM ก็อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดู
ไป เดี๋ยวพาไปดูครับ
ครับผม
เผื่อลูกค้าบางคนก็ไม่รู้เนาะว่า
ไปดู
รุ่นไหนเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ สับ control นี่ก็คือ สามารถขับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ
เห็นไหมพี่ XM มันจะมีตัวดาม frame มาให้
อ๋อ
ใช่
ตัวดามนี่มันมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับมาจากศูนย์เลยครับ
เพื่ออะไรเนี่ย
ก็เวลาลูกค้าใช้ไปนานๆใช่ไหมเวลาเขาบิดตัว
ครับ
นี้มันจะชอบอาถ้าเป็นพวก
อ๋อ
Super X นะมัน
เวลาบิดตัว
จะง้างออกอะครับ
ครับ มันอ้า
มันง้างออก
ตัวนี้ดามไว้กันมันอ้าออก
เขาก็เลยดามมันไว้ไงครับใช่ แล้ว XM ก็จะเป็นเบาะสปริงนี่จะเป็นเบาะสปริง
อ๋อ อ๋อ จะเป็นเบาะสปริง
มันจะนุ่มๆใช่ครับช่วยให้แบบ
มันจะนิ่ม ถ้า Super X ไม่มี
Super X จะไม่มีครับ
อ๋อ โอ้คันนี้จองแล้วใช่ไหมนี่
ก็ ใช่ครับ
มีป้ายจองแล้วครับคันนี้
มันจะมีแบบเป็นตัวสับ control
มา เดี๋ยวมาดูตัวสับ control ครับ จะเป็นยังไง
ให้ลูกค้าแบบสะดวกสบายเวลาขับ
อ๋อ นี่ไงครับ ตัวจะเป็นตัวนี้เลย
ใช่ครับ
นี่มันสามารถสับได้กี่แบบครับ
ได้สี่ครับผม
4 แบบ
ใช่ครับ ตามช่องได้เลยครับแล้วแต่ลูกค้าเขาจะขับ
แล้วแต่เราถนัดเลย
ใช่ครับ
ลองสับแล้วก็ลองไปขับดูใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ที่ลูกค้าเขาถนัดว่า control อะไร
นี่ครับ อันนี้คือ Super XM นะครับ Super X ไม่มีเลยนะ
ใช่
อ๋อ XM มันก็ข้อดีคืออยู่ตรงนี้เอง
ใช่
สับ control ง่ายครับ
ข้อดีของ XM
โอ้ คันนี้จองแล้วครับ ดูครับ ถาดวางรองเท้า
เป็นสแตนเลส
ไทเท
สแตนเลส
อย่างดีเลยครับ จองไปแล้ว1คัน
ตัวนี้ก็เป็นซูเปอร์ครับ
อ๋อ นี่ซูเปอร์
ใช่ครับ
มันต่างกันตรงไหน
ซูเปอร์ต่างกันตรงไหนอะครับ
ครับ
ซูเปอร์ก็ ก่อนจะเป็นซูเปอร์ก็เป็น Super X Super ก็เหมือน Super X อะครับแต่ว่ามันเป็นรุ่นหลังแค่นั้นเอง
อ๋อ
เป็นรุ่นก่อนใช่ไหมรุ่นก่อน
รุ่นก่อน
ใช่ครับ
Super X
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเป็นรุ่นแรกของรุ่น8เลยใช่ไหม
ใช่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 ครับ เป็นซูเปอร์
แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เนาะ
ยังครับเรายังไม่ได้เก็บพวกไฟพวกอะไรไง
ตัวนี้ยังใสอยู่ อ๋อ พวกไฟไกลก็ยังไม่ได้ใส่ครับ
ใช่
ตัวนี้ ส่วนมากแล้วจะมีแต่โกเบล้วนๆเลย
ใช่ครับ
ของคลอง5เสบุญตา
ใช่ครับ
โกเบเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับโกเบเยอะ
เพราะว่าโกเบที่เป็นรถที่แบบซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ใช่ใช่
เอาง่ายคือเป็นรถตลาดเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ในแมคโครเนี่ย โกเบนี่สุดยอดเลยครับ
ใช่ครับ
เรื่องราคา
ซื้อง่ายขายของ
ต้องยอมรับของเขาครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกอะไร คืออะไรของเขาน่ะมีแบบในศูนย์น่ะมีหมดมีครบเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างพวกสายอย่างเงี้ย
ใช่
สมมติว่าสายอย่างนี้เราแตกนะ
ใช่
สายนี้แตกใช่ไหม
ครับ
ถ่ายรูปส่งให้ศูนย์ดูปั๊บเขาก็จะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องไปถึงเราไม่ต้องถอดไปเทียบซื้อหรือไปอัดนะครับ
ครับ
สั่งของศูนย์ได้เลยครับ เนี่ย มีหมดครับของโกเบ
ใช่
บอกเลยว่าอะไรเขาเยี่ยมจริงๆครับ พร้อม วันนี้รบกวนพิวิทย์หรือเปล่าเนี่ยได้เวลาลงงานหรือยัง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
<laughs> คือทุกคันนี้ เน้นเลยพวกสลักปุ้งกีสลักกระบอกโคนบูมนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องทำ
ใช่ต้องทำแน่ๆครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวว่าลูกค้าจะต้องสั่งทำต้องอะไร
ไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยว
ทางร้านคลองห้านี่ทำให้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อ
นอกจากว่ารถมาถึงวันนี้
ครับ
ลูกค้าก็มาถึงวันนี้แล้วลูกค้าเอาไปตามสภาพเลยนะเราจะไม่ได้ทำแต่ว่าถ้ารถมาถึงวันนี้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
มะรืนนี้เราก็ย้ายรถไปอู่แล้ว ไปถอดทำสลักกุญกีเราก็ไล่แบบว่า
อ๋อ
ให้แน่นๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นอกจากว่าลูกค้าที่ด่วน
ใช่ครับ
อยากจะซื้อรถอยากจะเอาไปเลย
ใช่ครับพี่
อ๋อ
ครับผมบางทีลูกค้าก็รีบใช้รถอย่างเงี้ยเขาอยากได้ตามสภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไปตามสภาพเลย
เราก็จะไม่ได้ทำอะไรให้
อ๋อ ก็ ต้องมาคุยครับรายละเอียดมันก็มีเนาะ
ใช่ใช่
ไปตามสภาพราคามันก็อาจจะลดลงหน่อย
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
แต่ถ้าอยากให้สวยอยากให้ดีก็
ใช่
มี option ขึ้นมานะครับค่าใช้จ่ายในการ
ใช่
เปลี่ยนถ่าย
ใช่เปลี่ยนท้ายพ่นสีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่รถใหม่ศูนย์อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าทางคลองห้าคือจะเน้นเลย
ใช่ครับ
รถที่เอาไปจากนี่ต้องพร้อมใช้งาน
แน่นอนครับ
ครับ เพราะว่า คือจะทำให้เป็นแบบ ชื่อเสียงของ
ใช่
คลองห้าไปเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
รถต้องดีครับซื้อไปจากนี่ต้องดี เอา แคทไปไหนนะ
อ๋อเขาไปมัดไอ้ทรายนั้นให้
อ๋อมัดสาย
ใช่ครับ รถ5,000 ชั่วโมงอะ
นี่นะ
ใช่ดีทูรถกี่ปีแล้วพี่รู้ไหมดูช่วงล่างก่อนพี่
โอ้
มาร์คเทนแค่นั้นน่ะเอ็ก800 ชั่วโมง
มาร์คเทนนั่นนะ
ใช่140มาล่าสุดอ่ะ500 ชั่วโมง
ไปดู 140รุ่น11หน่อย
140รุ่น11
พาไปดู140รุ่น11ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าใครว่า
โอ้โห สวยงามมากเลยครับ
รุ่น11
โอ้ นี่มันซ้ำรถใหม่เลยนะนี่
ใช่
นะ โอ
ดูลงล้างก่อนนะ
้ ปาด
ทำไมวันนี้ก็ต้องเป็นรถพี่ศูนย์แล้ว
ใช่
ครับ
โห
11
ช่วงล่างครับ สวยสดงดงามครับ แบบนี้ถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูรถ เราจะมาดูได้ยังไง
ก็
เราจะมาตรงไหน
ในเพจก็มีนะครับ
ในเพจก็มี
ลองหาใช่
อ๋อเพจอะไรครับ
ติดตามในเพจได้เลย
ชื่อเพจอะไรครับ
เออเพจ
มีเบอร์โทรไหม ในนี้
มี
ในเบอร์โทร
เบอร์โทรก็ตรงนี้เลยครับพี่
อ๋อ
ก็ล็อกประตูไว้
เอ้า กุญแจมันใช้ได้หมดเหรอพี่วิทย์
โกเบใช้ได้หมดเลยครับ
จริงอะ
ใช่ โกเบใช้ได้ทุกคันเลย
รุ่น 8รุ่น 8รุ่น11ใช้ได้
ใช่ครับใช้ได้ทุกคัน
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับใช้ได้ทุกคัน
แสดงว่าถือแค่กุญแจตัวเดียวนี่สามารถเปิดได้หมดเลย
ก็ได้หมดเลย
สตาร์ทได้ไหม
ได้
อ้าว โอ้
โกเบดอกเดียวใช้ได้ทุกคัน
โอ้
เปิดให้ดูนะ
สุดจัดเลยครับ ดอกเดียวใช้ได้ทุกคันเลย โห มันรถใหม่ชัดๆเลยนะเนี่ย
รถไฟเลยครับพี่
โอ้ ตายแล้ว
ไม่วันนี้ก็ต้องตูนแล้วพี่
รถใหม่ชัดๆเลย ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเขาเรียกว่าคลอง5ใช่ไหม
ใช่ครับของห้าครับพี่
ถ้าจับ location มาคือ
ของห้าเลยครับ
คลอง5เลย
ใช่
อ๋อ หรือว่าเพจอะไรนะ WANNALAK tractor เหรอ
เพจ WANNALAK tractor ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เพจ WANNALAK
ก็จะมีว่ามีคนดูแลเพจให้อยู่ครับผม
tractor อ๋อ
มีอยู่
นี่ครับลองเข้าไปดูในนี้เลยนะ เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยWANNALAK tractor ครับ สวยมากครับคันนี้ก็ใหม่ครับ สุดจัดไปเลย วันนี้ก็ขอบคุณพี่วิทย์มากครับ
ครับ
ที่พาเยี่ยมชม
ได้
รถแต่ละคันนะครับ
ครับสบายมาก
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะพี่
ได้ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกัน
ครับพี่ครับ
เดินทางกลับบ้านแล้วสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับคุยดีมากเลยเกขับรถมานานแล้ว ขับรถแมคโครมากี่ปีแล้วนะ
ขับมา5 ปีได้ครับ
5 ปี
ครับผม
ลองรู้หมด
รู้หมดเลยครับ
ตรงไหนหลวมตรงไหนหลวมต้องเปลี่ยนระบบตัวดงตัวเดิน
ใช่ ใช่ครับ รู้หมดครับ
ครับ
รู้ไว้ว่าต้องทำอะไรเวลาเราขึ้นไปขับ
รู้เลยใช่ไหม
อ่าครับ
โอ้โห จัดครับ โอเคพี่เดี๋ยวผมกลับก่อนแล้ว
ครับพี่สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับเอ้ยเดี๋ยวไปยังไม่ได้ ให้เขาซ่อมสายไฟก่อน <laughs> ให้เขาซ่อมเสร็จก่อน นี่ครับ ใครสนใจครับอยู่นี่ครับ บอกเลยว่า มีเงิน500,000 400,000สามารถ มาออกรถได้เลยนะครับเพราะว่า ทางเสียบุญตาหรือ WANNALAK tractor มีระบบ จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับก็ลองมาคุยกันดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ไว้โอกาสหน้าได้มา เจอกันที่นี่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับ คันนี้ก็จองแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับน่าจะเพจนี้แหละ WANNALAK tractor โอเคครับสวัสดีครับผม